สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับ Seven Days นะครับเจ็ดวันที่ฉันตายนะครับ น่าจะเป็นเริ่มของวันที่หนึ่งแล้วนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้พบกับ แคเรลนะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ ก็ ทำให้เราทราบว่านะครับเรานั้นได้ตายไปแล้วนะครับ อย่างปริศนาครับ ซึ่งยังไม่ทราบครับว่าตายได้ยังไงนะครับ เธอก็บอกวิธีการฟื้นคืนชีพ ของเราฮะให้เราฟังแล้วก็ค้นหาโดยให้เข็มทิศมาหนึ่งอันนะครับ โดยให้เราไปหาคำตอบเองครับว่าเราจะ ฟื้นคืนชีพได้ยังไงนะครับ ส่วนเนื้อหาในวันที่หนึ่งเป็นยังไงเพื่อไม่มีการเสียเวลาปะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ go วันที่หนึ่งเพื่อนคนแรก ใครจะเป็นเพื่อนคนแรกของคุณ คุณจะรักษาความสัมพันธ์กับพวกเขาไว้ได้หรือไม่ โปรดติดตาม สตอโต วันที่หนึ่ง เพื่อนคนแรก เช้าตรู่ มาถึงก็ให้เลือกเลยนะครับ อืม เลือกนี้แล้วกัน เดาว่าฉันอยู่ในวันที่หนึ่งของวันของทั้งหมดเจ็ดวัน นี่เข็มทิศ เข็มทิศแห่งความตายจะทำงานก็ต่อเมื่อมีใครบางคนตาย หมายความว่าฉันต้องตามหาคนสินะ แต่ว่า แล้วฉันจะต้องทำยังไงกับคนที่เข้าไปหาล่ะ ก็นั่นน่ะสิ ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ให้เลือกเพื่อนเพื่อนหรือเหยื่อ เลือกเพื่อนสิครับ เพื่อน เพื่อน ยังไม่สามารถบอกได้ อะไรของมันวะ เดาว่าฉันจะต้องรอดูก่อน ตุกตุกตุกอืม เดินเข้าไปมือรู้สึกเหมือนกับว่าพวกซอมบี้จะออกมาทางไหนก็ได้ ใช่เหรอ เฮ้ย ชายแปลกหน้าวัยกลางคน โอ้ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้เธอกลัวนะ ฉันชื่ออาโก้ อ่า นายต้องเข้ามาใกล้ฉันแบบน่ากลัวแบบนี้ด้วยเหรอ ได้โปรด อย่าเข้าใจฉันผิดล่ะ มันเหมือนกับว่าฉันทำไปโดยไม่ได้คิดนะ แน่นอนว่าฉันไม่มีความทรงจำ แต่มันคงเป็นนิสัยเมื่อก่อนที่ฉันมีชีวิตอยู่นะ ฉันคิเรล นั่นเป็นนิสัยประหลาดที่นายมี ขอโทษอีกครั้งแล้วกัน ต่อไปจะระวังให้มากกว่านี้ เอาละคิเรล ดูเหมือนว่าเธอจะตายแล้ว และก็เข้าร่วมการทดสอบของเธอเองเช่นกันใช่ไหม บางทีถ้าเราอยู่ด้วยกัน เราอาจจะช่วยเหลือกันก็ได้ ชายวัยกลางคนคนนี้สุภาพมาก เข็มทิศแห่งความตายจะทำงานก็ต่อเมื่อมีคนตายอยู่ใกล้ๆ นั่นแปลว่าฉันอาจจะคืบหน้าไปอีกหน่อย ถ้าได้อยู่กับใครสักคน อืม ฉันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องปฏิเสธนายนะ หืม คิเรล ฉันขอเดานะว่า การจับคู่กับฉันจะทำให้เธอได้ผลประโยชน์ใช่ไหม ฮะ รู้ได้เลยว่าอาโก้กำลังกดดันฉัน ฉันต้องตอบอย่างระมัดระวัง ใช่ ฉันก็ไม่ปฏิเสธนะ เข้าใจละ เพื่อจะให้เธอพูดอย่างตรงไปตรงมานะ นี่ เห็นปะนี่คือปืน ฉันมีปืนอยู่กับตัวนะคิเรล นี่ จะข่มขู่กันหรือยังไง ฉันไม่ได้เอามันมาเพื่อขู่เธอ ฉันอยากให้เธอซื่อสัตย์กับฉันเช่นกัน กับที่ฉันจะขออาสาให้ข้อมูลก่อนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันจะซีเรียสไปไหนเนี่ย และตอนนี้ฉันขอถามเธอในฐานะสหายในอนาคตและคู่หูนะ คิเรล บททดสอบที่เธอได้รับคืออะไร อืม ฉันต้องตามเข็มทิศนี้ไปน่ะ เนี่ย หน้าตาเป็นแบบเนี้ย นี่คือเข็มทิศที่เธอพูดถึงเหรอ แต่มันหมุนไม่หยุดเลยอะ แล้วมันจะนำทางได้ยังไงอะ อืม ฉันควรบอกความจริงกับเขาดีไหมนะ ฉันคิดว่าฉันไม่ควรบอกนายตอนนี้นะ หืม ดูเหมือนว่าฉันต้องซักถามเธอ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากทำ แต่เอาเถอะ ดูเหมือนว่าเธอมีเงื่อนไขบางอย่าง ถ้านายยังวางแผนที่จะขุดลึกมากกว่านี้ เราก็แยกกันเลยดีกว่า โอ้ฉันต้องขอโทษอีกครั้ง ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้เธอโมโหนะ ฉันก็มีความลับเช่นเดียวกับเธอ ถ้าเธอยังอยากทำงานร่วมกัน เราต่างคนก็ต่างเก็บความลับไว้กับตัว และประนีประนอมตามความจำเป็นแล้วกัน แม้ว่าเราทั้งคู่จะอึดอัดใจในเวลานี้นะ แต่หากเราท้ายที่สุดแล้ว เราเชื่อใจซึ่งกันและกัน ให้คุณค่ากับมิตรภาพของเรา นั่นจะเป็นเวลาที่ทำให้เราแบ่งปันความรักซึ่งกันและกัน สีหน้าและนิสัยนั่น ความเชื่อใจและมิตรภาพนั่น มันไม่เข้าใจ แปลกๆ เฮ้ย อย่าทำนะ เสียงปืน คิเรลเอาไงดี เราควรไปดูสถานการณ์นะ ผ่านไปสักครู่ณ ที่แคบๆ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน แมวนะช้าไปแล้วพวก อย่า อย่าทำอย่างนั้น ให้ข้ามิได้มีชีวิตเถอะได้โปรด เอื้อ ชายที่รับบาดเจ็บตายแล้ว สอยไปแล้ว เขาตายแล้ว ฉันเดาว่านี่คือเหตุผลที่เขาเรียกว่าบททดสอบนะ แล้วนี่ใครกันล่ะเนี่ย เขาเพ่งมาที่เรา เขาเห็นเรางั้นเหรอ เธอต้องซ่อน ฉันชื่อบาลาอัม บางทีนายควรออกมาจากตรงนั้นและแนะนำตัวนะ เออ อ๋อฉันชื่ออาโก <laughs> นี่มันน่าตื่นเต้นในที่สุด ก็มีใครหันปืนมาที่ฉันบ้าง แต่นายหมายใจจะฆ่าฉันงั้นเหรอ ก็พูดไม่ได้หรอก ขึ้นอยู่กับว่านายจะทำยังไงต่อนะ เจ้าฆาตกรนั่น บาลาอัม หรืออะไรนั่นเขาพุ่งความสนใจไปที่อาโก้ หยิบหินขึ้นมา นี่อาจจะเป็นโอกาสของฉัน อืม ไม่วะรอก่อน ไม่ดีกว่า และเธอที่แอบอยู่ตรงนั้นน่ะชื่ออะไรนะ ฉันไม่ควรตอบ โอเค งั้นก็เรียกที่รักแล้วกันนะ <laughs> คิเรล <laughs> เธอนี่ขี้อายสินะ เอาเถอะ แต่พวกเธอดูเครียดมากไปนะ ว่าไหมนั่น ฉันกำลังทำบททดสอบนี้สำเร็จเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับการฆ่า เรามาวางปืนแล้วคุยกันไหม และทำไมเราต้องเชื่อนายด้วย นี่นี่ นี่แหละที่ว่าความประทับใจแรกพบเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเธอไม่ต้องการ งั้นก็ไม่ต้อง งั้น เฮ้ตาเท่า ชื่ออาโก้ใช่ไหม เราทั้งคู่ชายผู้มีปืนโตมาคุยกันหน่อยดีไหม นายต้องการสู้และทำให้มันจบตอนนี้เลยไหมล่ะ อืม คิดไม่ออกอะพูดไม่ออก ถ้าจำเป็นนะเนาะ คำตอบนั่น แค่สามคำ ฉันพยายามสร้างบทสนทนานะ นี่ นายแค่หุบปากแล้วเดินจากไปไม่ได้หรือไง <laughs> ดูเหมือนว่าฉันคงต้องทำอย่างนั้น แต่น่าเสียดาย เห็นปืนและคนตาย แต่เธอดูไม่กลัวเลย พวกเธอทั้งคู่อะ ถ้าพวกเราสู้กันก็จะไม่มีใครมีชีวิตรอด ฉันว่าตัดเรื่องการสู้ไปได้เลย ก็ตามนั้น อดใจไม่ไหวที่จะได้เจอพวกนายครั้งหน้า แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า ฉันมั่นใจว่าเราต้องได้เจอกันอีก จนก่อนถึงวันนั้น บาย บาลาอัมจากไป เขาไปจริงๆ นายคิดว่าเขาเห็นเราเป็นภัยคุกคามต่อเขาไหม บางทีปืนที่เขาแกว่งไปมา นั้นอาจมีอะไรพิเศษอยู่เหมือนฉัน นายหมายความว่ายังไงอ่ะ เหมือนนาย งง อ่า ฉันอาจเผลอพูดไปนะ หวังว่าเธอคงไม่ถือสา ทำไมเขาหัวเราะเมื่อเขารู้ว่าฉันกำลังทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขานะ ตาแก่ประหลาด ใช่ บางทีปืนนั้นอาจจะยิงได้เมื่อมันตรงตามเงื่อนไขเท่านั้น อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับบททดสอบของเขา น่าจะเป็นไปได้สูง ใช่ เหมือนเข็มทิศแห่งความตาย เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอะ เข็มทิศมันเพิ่งหยุดหมุน เข็ม เข็มบนเข็มทิศเธอในที่สุดก็หยุดแล้วนะ อืม ให้ตายสิ รู้สึกว่าเขาทำอะไรสักอย่าง แต่นั่นเป็นเรื่องดีกับเธอ ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าต้องไปทางไหน อืม แล้วนายจะไปกับฉันไหม แน่นอน ฉันจะไปเป็นเพื่อนเธอ ฉันรู้สึกว่าฉันต้องให้นายช่วย เขาต้องการอะไรจากฉัน บาลาอัมโชว์ปืนให้ฉันเห็น และบอกว่าบททดสอบของเขาเกี่ยวข้องกับการฆ่าคน บางทีอาโก้ก็น่าจะด้วยนะ ไปกันยังคิเรล แต่สำหรับตอนนี้ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากอยู่กับเขานะ เอ่อ ตัดฉากมาที่คิเรลถือปืนยิงใส่ใครไม่รู้นะครับ ชายชุดดำ <laughs> ความทรงจำครั้งสุดท้าย นั่นใช่สิ่งที่ฉันเห็นครั้งสุดท้ายก่อนตายหรือเปล่านะ ฉันจำได้ว่าเราต่างก็ยิงใส่กัน ฉันบาดเจ็บปางตาย เขาก็เหมือนกัน เขา ทำไมเป็นเขาที่ยิงฉัน แล้วทำไมไม่เป็นคนอื่น ฉันมีคำถามเป็นภูเขาเหล่ากาอยู่ในหัว เป็นคำถามมากกว่าความไม่พอใจอะนะ และก็ตามนั้นทุกอย่างกลายเป็นความมืด อืม นี่น่าจะเป็นภาพความทรงจำก่อนที่คิเรลจะตายนะครับ น่าจะยังคงเป็นปริศนานะครับ ติดตามกันต่อ เอาละครับ ก็จบวันที่หนึ่งไปนะครับ เข้าสู่วันที่สอง ก็เดี๋ยวขอหยุดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันภายหลังนะครับ ในวันที่สอง โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ แล้วเจอกัน บาย